สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับการประมูล ตุ๊กตา นะ ที่พ่อพ่อแม่แม่ FC ให้อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับ อุ๋งอิ๋งเขาก็คิดดีทำดีนะ เพราะว่า ตุ๊กตามันเยอะนะ มันเยอะเต็มห้องเลย เต็มบ้านเลย นะ ก็เอามาออกมาประมูล เอาออกประมูล10กว่าตัว15 16ตัวหรือยังไงนี่แหละ นะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ คนแห่ดูกันนะเป็นแสนๆนะ อุ๋งอิ๋งประมูลตุ๊กตานะ ดูสิ FC อุ๋งอิ๋งอ่ะใช่ไหม โอ้โห เหนียวแน่นจริงๆเลย คนดู4-5 แสนน่ะ ประมูลได้ไปก็ร่วมแสนน่ะ ตุ๊กตา10กว่าตัวเนี่ย ได้ร่วมแสนเนี่ยคิดดูเองเหอะ อุ๋งอิ๋งก็จะเอาตุ๊กตามาประมูล เอาเงินไปบริจาคช่วยเหลือสังคมอ่ะนะ ดูดิเนี่ยตุ๊กตาใครยังนึกว่าอย่างนี้ก็มีประโยชน์นะให้ไปนะ คนให้ก็มีความสุข คนรับก็มีความสุข แถมยัง ได้บุญอีกนะเอามาประมูลนะ เอาเงินไปทำบุญก็ คนประมูลก็ เท่ากับว่า <coughs> ที่ได้ไปก็เท่ากับว่าร่วมทำบุญด้วยกับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะ คนที่ประมูลไปด้วย ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ประมูลตุ๊กตาอุ๋งอิ๋งไปแล้วก็ เท่ากับได้บุญสองต่อนะ เขามีจิตใจดีงามนะ เขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาถึงอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งก็เผื่อแผ่ไปถึง ของ ไปช่วยเหลือ ตามที่เขาขอมาหน่วยงานที่เขาขอมานะ มากน้อยอะไรเราก็ยังไม่รู้ว่าจะให้หน่วยงานไหนมั่งอะไรมั่งขอ นะ ที่คนเขาขอมา ก็ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ FC ทุกท่าน ที่แห่แหนกันมาดูอุ๋งอิ๋งประมูล 4-5 แสนคนนะ โอ้โห คอมเมนต์เป็นหมื่นๆนะ คอมเมนต์นะ แล้วก็การ กดแชร์นี่ก็เป็นพันๆนะ โอ้โห ยอมรับจริงๆเลยชั่วโมงนี้นะ อุ๋งอิ๋งหยิบจับอะไรนี่ก็โอ้ย FC ก็ช่วยเหลือกันน้อยนะ น่าปลื้มนะ เห็นไหม เด็ก ท้องนาใสซื่อดูการประมูลเสียไม่ต้องมีอะไรพิธีรีตองอะไรมากมายตั้ง ประมูลกันเลยแบบนั้นแหละไม่ต้องมาจัดฉากจัดอะไรนะโอ้โหทำแบบ และคำพูดคำจาใช่ไหมใสซื่อ มันบ้านเรานี่เองไม่ต้องมาประดิษฐ์คำพูดจาอะไรกี่มาน้อยหรอกนะ ดูแล้วมันก็เพลิดเพลินนะการประมูลอุ๋งอิ๋งทำอะไรนี่มัน <coughs> ที่เราชอบมันเป็นเพราะว่าธรรมชาตินะ มันเป็นธรรมชาติจริงๆนะ ไม่ต้องมาเสริมแต่งอะไรหรอกประดิษฐ์คำพูดคำจาไม่ต้องหรอกนะ อยู่บ้านก็ เห็นไหม ซักรองเท้าซักเสื้อผ้าล้างพัดลมช่วยกันทำนะเห็นไหม ก็เหมือนมันติดดินหรือเหมือน ไม่ใช่ดาราใหญ่ <laughs> เหมือนใช่ไหม อุ๋งอิงนี่ถือว่าเป็นดาราใหญ่แล้วนะเนี่ย ดาราหมอลำไอ้นักร้องหมอลำนี่ระดับแนวหน้าต้นๆใครจะไปนึกล่ะปีสองปีแค่นั้นเองอุ๋งอิงจะมาถึงขนาดนี้ นะ ก็เป็นหมอลำแนวหน้าคนหนึ่งพูดง่ายๆตามภาษาของเราอ่ะเราความคิดของผมเองนะ คนอื่นเขาคิดยังไงผมไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าโอ้อุ๋งอิงนี่ก็ เป็นดาราใหญ่แล้วนะเนี่ย ระดับแนวหน้าคนหนึ่งค่าตัวก็ไม่ใช่เบาๆนะอุ๋งอิงเนี่ยเทียบกับนางเอกละครนางเอกดังได้เลยนะ <laughs> ใครจะไปนึกเหรอ เด็กที่วิ่ง ร้องเพลงตามตลาดนัดนะ จะมีค่าตัวเทียบกับดาวระดับแถว หน้าของเมืองไทยดาราแถวหน้าของเมืองไทยได้เลยนะครับ ใครจะไปนึกนะ ปี ฝ่ามานี่อุ๋งอิงนี่โอ้โห ดังจริงๆไม่มีใครไม่รู้จักอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะ ในเวลานี้ต้องยอมรับอุ๋งอิงจริงๆ ทุกวงการ รู้จักหมดนะ ก็วันปิดวงอ่ะ นะ โอ้ยข่าวทำกันโอ้ยทั้งทีวีทั้งอะไรนะช่องใหญ่ช่องอะไรก็ทำข่าวอุ๋งอิงเพราะเขาไม่เคยเห็นพวงมาลัยแบบนี้ นะเขาไม่เคยเห็นพวงมาลัยแบบนี้ เขาเห็นเขาก็ตื่นตาตื่นใจนะ ปลื้มไปด้วย เนี่ยวันนี้เดี๋ยว อุ๋งอิงก็วันเกิดแหละนะเขามาเซอร์ไพรส์กันเดี๋ยวก็ดูพวงมาลัยอุ๋งอิงวันเกิดวันนี้จะประมาณเท่าไหร่ พ่อแม่ FC ทุกคนเขาก็โอ้นะมีน้ำใจ นะ มีน้ำใจตอนนี้ก็ได้ข่าวกลางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะโอ้โห นะ กางเต็นท์แล้วนะ ใครว่างก็ไปอยู่ใกล้ๆก็ไป เที่ยวชมดูนะ ยอมรับจริงๆประมูล10 กว่าตัว นะ ได้ไปประมาณ 60,000 ฝ่าลง 70,000 อ่ะ10 กว่าตัวนะ นั่นเห็นไหมโอ้โหสุดยอด FC อุ๋งอิ๋งนี่สุดยอดจริงๆไม่ว่าอุ๋งอิ๋งทำอะไรก็ นะ FC ก็ช่วยกันตลอดมากน้อยแล้วก็ช่วยกันนะ แล้วนี่มาได้ข่าวว่าเพจปลอมก็มีอีกแล้วนะที่ขายของขายเสื้อขายอะไร นะ เห็นเขาพูดกันอะนะ เห็นเขาพูดกัน มันอย่างนี้ก็มีด้วยนะคนเราอะนะ หากินกับเขาไปแล้วมีคนเสียหายด้วยนะ มีคนเสียหายด้วย สั่ง ของไปแล้วไม่ได้แล้วก็ โทรไปหา อุ๋งอิ๋งหาแม่หน่อยอะไรนั่นน่ะนะ คนเรามันเห็นกันได้นิดๆหน่อยๆก็แต่ก็ไม่หน่อยนะเขาก็เสียกันไปหลายตังค์เหมือนกันนะ นะอยากมีเงินทางลัดนะนั่นแหละถ้าเขา จับได้ไล่ทันแล้วก็แย่ไปอีกอะนะไปทำแบบนั้นนะ แล้วก็ขอพูดกับพวกที่แซะๆอะไรนั้นดูไว้ดูไว้นะ เมื่อตอนปิดวง ก็ว่าไปทิ้งมันละ คนโอนโง่นะ แล้วก็พวกที่ว่า โอ้ยแซะมาตลอดอุ๋งอิ๋งอ่ะเคยกอดคอร้องไห้กับแม่สองคนน่ะใช่ไหม ถูกดราม่าถูกอะไรว่ากันแซะเธอ บางคนนี่ว่าแรงจริงๆเลยล่ะโอ้โห โอ้ สมัยก่อนเขาก็มีคนว่ามาลัยทิพย์มั่งอะไรมั่งนะ แล้วเขาก็ว่าอุ๋งอิ๋งอย่างงู้นอย่างนี้สารพัดว่า นะ ไม่ดูตาม้าตาเรือสงสารเด็กบ้างเลยโอ้โหเด็กตัวเล็กๆนะโอ้โหประณามเขาอยู่ได้ สมัยก่อนนะ ว่าเขาแรงหน้าตานี่ไปหมดพูดจานี่ไปหมดหน้าตา นะ นี่เรามาเห็นของจริงนี่แล้วก็เป็นยังไงเนี่ยฮะ ทำบุญทำทานอยู่ตลอดนะ ทำบุญทำทานอยู่ตลอดนี่ขนาดใครจะไปนึกตุ๊กตาที่ได้มาน่ะ จะทำประโยชน์ให้กับสังคมได้นะ นะอุ๋งอิ๋งเขาก็เอามาประมูล นะ10 กว่าตัวได้เป็นร่วมแสน ก็เราก็ อนุโมทนาบุญไปกับเขาด้วยนะ กับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งหลายนะ ที่มีจิตใจดีงาม อุ้มอุปถัมภ์ค้ำชูอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ว่าติดตามอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่ต้น นะ จนกระถึงบัดนี้นะผมก็ยังติดตามทุกวัน แต่ที่ไม่ได้มาคุยกันเนี่ยก็เพราะว่าบางทีการงานของเรา มันไม่มี จังหวะไม่มีอะไร ไม่มีจังหวะว่างหรืออะไร บางครั้งมันก็เหนื่อยกับการทำงาน นะ เราก็ได้แต่ดูนะเพราะเราชื่นชมมาแล้ว เราก็ดูทุกคนนะคนนู้นคนนี้เอามาออกข่าวนู้นข่าวนี้เขาเอามาออก นะเราก็พยายามดู แต่ก็พยายามจะมาพูดคุยกับ FC ทั้งหลายนะ FC อุ๋งอิ๋งนะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC ทั้งหลาย FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ